City นะครับของคุณนิวนะครับ City สองพันแปดถึงสองพันสิบสาม นะ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ดูกันชนหน้านะครับ อ่า โค้งเป็นกระทะเลยนะครับ เห็นไหมจะเข้าไปเบียดแผงหม้อน้ำอยู่แล้ว อ่า ชิดหม้อน้ำมากไปนะครับ มันก็จะทำให้ความร้อนจากหม้อน้ำนั้นแผ่นะครับ แผ่รังสีความร้อนออกมาหาแผงคอนเดนเซอร์ ทำให้แรงดันระบบ แอร์นั้นสูงนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็จะมีปัญหาได้นะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะ ก็ต้องเช็คกันนะว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ เพราะว่าน้ำยาแอร์มันไม่เต็มระบบ ส่วนใหญ่แล้วซิตี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องข้อต่อนะครับ ข้อต่อแต่ในจุดนี้นะครับ ขอให้ลูกค้านะครับทำการเปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับ เพื่อลดปัญหาเรื่องคอมเพรสเซอร์จะมีปัญหาในอนาคตนะครับ มาเรามาทำการถอดตู้แอร์กันก่อนนะครับ พายุจะเข้าแล้วนะครับ พายุบัวลอยไข่หวานเนาะ อ่า ตอนนี้ทำการถอดกรองออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ โฟมหน้ารถนะครับ หลุดเข้ามา กรองแอร์ตันตึบ ตัวนี้นะครับ มีหนูมาแล้วนะครับ มีหนูมาก็เดี๋ยวอาจจะต้องปิดช่องลมหน้ารถให้ ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าหนูมันกัดนะครับ อันนี้ทำการถอดชุด blower ออกไปนะครับ ก็เห็นร่องรอยเห็นไหมครับ นี่นะรอยหนูมันเข้ามาเนาะ กัดซะนะครับ นี่ บานพับนะครับนี่ หนูนะครับ เข้ามาอยู่มากัดนะครับ นี่น่าจะเป็นรอยฉี่มันนะครับ ไปทำการปิดนะครับ ไม่งั้นเราก็สูดดมฉี่หนูกัน อ่านะครับวันนี้ทำการถอดตู้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นสภาพตู้นะมีการล้างมานะครับ ก็จะเห็น รอยข่วนนะเพราะบางทีเวลาล้างมันก็ อ่าหัวล้างอ่ะมันก็ไปขูดบ้างอะไรบ้างนะครับ ตัวเนื้ออลูมิเนียมก็เริ่มปริเริ่มแตกนะครับ ตัวนี้ตู้รั่วหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับ อ่าแต่สภาพก็ไม่น่าใช้อยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้ามันเป็นขลุยมันแตกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ มันเป็นอาการบ่งบอกนะครับ ว่าเนื้ออลูมิเนียมนะมันก่อนนะครับ แต่ตรงนั้นช่างมันนะครับ นี่นะครับโรคประจำตัวเขาคือตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นร่องไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมเห็นร่องไหมนะครับ มันเป็นร่องไปแล้วคือ O-ring นะครับ O-ring จากขอบ ของตัวเนี้ยนะครับ คือ O-ring บาง O-ring เวลามันแข็งตัวมันยุบเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยขอบตรงเนี้ย มันก็จะสั่นนะครับ พอมันสั่นปุ๊บมันก็ทำให้เกิดร่องนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เปลี่ยน O-ring ไปก็ไม่หายนะครับ เปลี่ยน O-ring ก็ไม่หายใช้ไปสักระยะก็จะรั่วออกมาอยู่ดีนะครับ ทางที่ดีที่สุดคือเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ คือตู้รั่วไม่รั่วไม่รู้อะแต่ถ้าตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นร่องไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะ ทำให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ยมัน มันเป็นไปได้ยากนะครับ ถึงขั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นร่องไปแล้วนะครับ เหมือนกระบอกโช้คอะนะครับ เปลี่ยนซีลให้ตายยังไง ถ้ามันเป็นรอยเป็นตาแมวไปแล้วยังไงก็รั่วนะครับ อ่านี่เจก็ไปศูนย์เอนโซนะครับ ไปเบิกแผงคอนเดนเซอร์ก่อนนะครับ แผงแอร์นะครับ ไดองไดเออร์นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ใช้ขายึดตรงนี้นะครับ เป็นอันเก่านะครับ เขียนวันที่นะครับ วันที่ สามสิบ เดือน เก้า ปี หกแปด นะครับ รับประกันตัวแผงแอร์นะครับ สอง ปี งานประกอบ หนึ่ง ปี อ่า อันนี้ก็รับประกันกัน สอง ปีกันไป แต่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 ต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าขับไปนะครับ เกิดแบบไปจูบหน้ามานะแผงรั่วอันนี้เคลมไม่ได้นะ ต้องบอกก่อน คือมันรับประกันในรูปแบบของคุณภาพนะครับ อ่า การหลุด คิว ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสียก่อนนะครับแบบขับขับไป อ้าว เกิดรอยเชื่อมไม่ดีอย่างเงี้ย ปริรั่วออกมาเคลมได้นะ ในสองปีนะครับ ช่างเจเปลี่ยนใหม่ทันที แต่ว่าแบบไปจูบมานะ ไปเสยมา ไอ้ขาตรงนี้นะครับ งอหักไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้เคลมไม่ได้ ต้องบอกก่อนมันเกิดจากอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ยังจะทำการติดตั้งนะครับ ตัวแผงคอนเดนเซอร์พร้อมกับไดเออร์ เปลี่ยน O-ring นะครับ เปลี่ยน O-ring ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์นะครับ ตรงสเปคเป๊ะๆนะครับ วันที่ สามสิบ เดือน เก้า นะครับ ปี หกแปด รับประกันตัวตู้แอร์ สอง ปีนะครับ เหมือน แผงแอร์เลยนะครับ อ่า รับประกัน สอง ปีนะครับ งานประกอบรับประกัน หนึ่ง ปี อ่า นี่เป็นในส่วนของภายในตู้นะครับ น่าจะใช้น้ำยาแรงในการล้างนะครับ ดูนะครับ โฟมละลายเลย นะครับ โฟมละลายเลยนะครับ มันจะมีโฟมรองอยู่ด้านล่างเนาะ นะครับ เนื้อโฟมละลายกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้น้ำยาแรงนะครับ ตอนนี้จะทำการประกอบนะครับ ตู้แอร์นะครับ แผงแอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ ท่อเทอร์ล้างเรียบร้อยนะครับ ก็มา flushing ต่ออีกสักนิดนึงนะครับ จริงๆเรา flush อ่าเปลี่ยนแผงเปลี่ยนตู้เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีน้ำมันอยู่แล้ว จะมีน้ำมันตกค้างคือตามพวกท่อเนาะ และใน อ่าขอบ ห้องแรงดูดแรงอัดของคอมเพรสเซอร์อ่ะยังมีตกค้างเล็กน้อย ก็เดี๋ยวทำการ flush มันออกมานะครับ ต้องการให้เป็นน้ำมันใหม่นะครับ ระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยนะครับ นี่ก็ flush แล้วนะครับ อ่า เห็นน้ำยาวิ่งนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่น้ำยาวิ่งแล้ว ปล่อยมันทำงานกันไป อ่าต่อมาช่างเจก็ทำการตวงน้ำมันคอมนะครับ ในเคสนี้จะใช้เป็น พี เอ จี หนึ่งสองสามสี่ วาย เอฟ นะครับ เพื่อให้ระบบนั้นรองรับตัวน้ำยาแอร์ตัวใหม่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็เป็น พี เอ จี นะครับ เหมือนตัวติดรถนะครับ คือเป็นชนิด พี เอ จี แต่ว่าเป็นน้ำยาอ่าเป็นน้ำมันคอมที่อัปเกรดขึ้นมาให้รองรับ หนึ่งสองสามสี่ วาย เอฟ แล้วนะครับ ซึ่งจะต่างจาก standard ที่เป็น เอส พี สิบ นะครับ ซึ่งมันรองไอ เอส พี สิบ เนี่ยมันไม่รองรับ หนึ่งสองสามสี่ วาย เอฟ นะครับ แต่ว่าระบบเนี่ยเราเซตนะครับ ไว้รองรับเรียบร้อยนะครับ เกิดอนาคต วาย เอฟ มันถูกนะครับ อ่า ก็สามารถที่จะเปลี่ยนน้ำยาแอร์มาใช้ วาย เอฟ ได้ทันทีเลย โดยที่ใช้น้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่ช่างเจติดตั้งเข้าไปให้นะครับ อ่า ตอนนี้ช่างเจก็ทำการเติมน้ำยานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น Daytona วันนะครับ เป็นน้ำยาแอร์ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เอามาใช้ใน Honda City นะครับ เพราะว่า อ่า ต้องการให้ pressure นะครับ คือแรงดันฝั่ง high นั้นไม่สูงนะครับ เพราะว่า อ่า คอมแอร์นะครับ น้ำมันคอมมัน เสื่อมสภาพอย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะว่าแผงแอร์มันยุบไปหาหม้อน้ำ หม้อน้ำมันแผ่ความร้อนมาเนาะ ก็เลยทำให้ อ่า น้ำมันคอมเพรสเซอร์เสื่อม อ่า ถ้าเจซ่อมแอร์แบบ เชิงป้องกันนะครับ อันนั้นต้องลดความเสี่ยงทั้งหมดนะ อ่ะ ดูค่าทำงานนะครับ low pressure ก็ประมาณ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ส่วน high pressure อยู่ประมาณ ร้อย สี่สิบ ร้อยสามสิบห้า นะครับ โดยประมาณ อ่า เห็นไหม high ไม่สูงนะครับ high ไม่สูง เข็มกระดิกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้น้ำน้ำมันคอมเนาะ มันทั่วถึงก่อน อันนี้มันกระกระดิกเล็กน้อย ไม่ได้ไม่ได้น่าห่วงนะครับ ไม่ได้ผิดปกติอะไร มา เย็นไหมนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อ่า มาดูอุณหภูมิกันนะครับ ดูอุณหภูมิกัน ลมส่งนะครับ ลมส่งตอนนี้อยู่ที่ หก องศา อุณหภูมิห้องโดยสาร ยี่สิบสอง นะครับ อ่า รถวิ่งมา หนึ่งแสนสองหมื่นสองร้อย แปดสิบหก กิโลนะครับ run test ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ รับประกันตู้แอร์สองปีนะครับ แผงแอร์นะครับ สองปี งานประกอบ หนึ่ง ปีนะครับ ใน หนึ่ง ปีตู้แอร์มีปัญหา แผงแอร์มีปัญหานะครับ จากตัวมันเองนะ ไม่ได้ไปล้างหรือว่าไปโดนสะเก็ดหินหรือไปจูบมานะครับ ถ้ามีปัญหาคือเปลี่ยนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ใน หนึ่ง ปี เกิน หนึ่ง ปีไปแล้วนะครับ ชิ้นอะไหล่มีประกัน แต่จะมีค่าบริการถอดประกอบนะครับผม แค่นั้นเอง ซึ่งไม่ได้แพงนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เย็นทั้งคันดูนะครับ ฝ้าเฟอร์นะครับ ขึ้นทั้งลำนะครับ อ่ะ เรียบร้อยกันไป โอเคครับผม ขอบคุณครับ